สวัสดีครับ ผมรองเป็นไทยครับ คณะทำงานไซเบอร์วัคซีนสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ วันนี้ผมเห็นข่าวการแชร์คลิปเกี่ยวกับเรื่องการที่ดูดเงินนะครับ ด้วยการโทรศัพท์เพียงแค่ สอง นาทีก็สามารถดูดเงินจากโทรศัพท์ได้ อันนี้ผมเห็นแล้วครับ แล้วก็พยายามฟังว่ามิจฉาชีพเขาทำอย่างไร เขาพูดคร่าวๆแค่ว่าเขามีหน้าที่โทรศัพท์ พอเขาโทรศัพท์แล้วให้ประชาชนยืนยันเลขบัตรประชาชนเสร็จ เขาก็ส่งมือถือเครื่องนี้ให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นำทำไปนำไปทำการแฮ็กโทรศัพท์ต่อนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าดูดเงินได้เลย ซึ่งตรงเนี้ยผมเห็นคนประชาชนเนี่ยเริ่มตื่นตกใจ แล้วก็ส่งข้อความมาถามเยอะนะครับ มีมีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงเนี่ยโทรมาถามว่ามันทำได้อย่างไร ตรงนี้ผมหาข้อมูลมาให้แล้วครับว่ามันเกิดจากอะไร จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจขนาดนั้นครับ เพราะมันเป็นกลวิธีที่มิจฉาชีพใช้กันมานานแล้วครับ นั่นก็คือการสวมรอยเป็นตัวเราในการโทรไปหาธนาคาร เพื่อขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรนะครับ ขอเปลี่ยนแปลงข้อมูลโทรศัพท์ ก็คือผมเนี่ยเอาเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ยผูกไว้กับการใช้แอปพลิเคชันในการโอนเงินต่างๆ ต้องส่ง โอ ที พี มาให้ผม การซื้อของต่างๆนะครับ แล้วผมถึงจะทำรายการต่อได้ ก็อันนี้เป็นเบอร์ผม มิจฉาชีพก็แค่โทรไปธนาคาร แล้วก็อ้างเป็นผม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอย่าลืมว่าข้อมูลคนไทยเราเนี่ยถูกปล่อยออกไปเยอะมากนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้มิจฉาชีพเนี่ยมีข้อมูลแล้วละ ฉะนั้นจำไว้เสมอว่าข้อมูลส่วนตัวเราไม่ใช่ข้อมูลส่วนตัวแล้วนะครับ มีคนร้ายเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็สวมรอยเป็นเราด้วยข้อมูลเหล่านี้ ธนาคารเวลาเขาตรวจสอบนะครับ ผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ด้วยการถามเลขบัตรประชาชนของเรา ถามว่าเรามีการเปิดบัตรเสริมไหม เรามีกี่บัญชีนะครับ วันเดือนปีเกิดของเรา เราใช้แอปล่าสุดเมื่อไหร่ มันเป็นการสุ่มคำถามเพื่อเช็คว่าเป็นเราจริงๆ เพราะตามหลักแล้วเราน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ แต่มิจฉาชีพเนี่ยด้วยความที่เขามีข้อมูลส่วนตัวของเรา เขาก็ใช้การสวมรอย การสุ่มบางครั้งธนาคารไม่ทันนะครับ ก็โดนมิจฉาชีพหลอกว่าเป็นตัวเราไปแล้วนะครับ ตรงนี้ธนาคารเขาก็มีวิธีการป้องกันหลายระดับเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมลองโทรไปเองก็รู้เลยว่า อ๋อโอเค มันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นิดๆ แต่ธนาคารเขาก็ป้องกันนะครับ ไม่เป็นไร ก็พอมิจฉาชีพเปลี่ยนเบอร์แล้ว แจ้งจากเบอร์ผมเป็นเบอร์มิจฉาชีพ เขาแอปตัวเนี้ยก็ไปผูกกับเบอร์เขาละ มิจฉาชีพก็ทำการโหลดแอปทำการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลยทันที เพราะธนาคารเชื่อแล้วว่ามิจฉาชีพที่โทรไปเนี่ยเป็นผมจริงๆ เท่านั้นเองครับ สิ่งที่คนร้ายทำไม่ได้มีการแฮ็กไม่ได้มีการเครื่องมือเข้าไปแอปแฮ็กอะไรเลย เขาเอาเสียงของเราเนี่ยอย่างน้อยนะครับ เขาเอาเสียงเราต่างๆเนี่ยไปทำเป็น เอ ไอ ได้ทำไปแปลงให้เป็นเสียงเหมือนเราเลย แล้วคุยกับธนาคารก็ยังทำได้ เพราะอันเนี้ยผมผมลองเล่นมาละ เอ ไอ มันสามารถทำเสียงของผมเนี่ยเหมือนเดะเลย พูดเป็นอะไรก็ได้ รวมทั้งนะครับพูดเป็นกี่ภาษาก็ได้ ตรงเนี้ยผมผมลองทำมาเองละ เลยทำให้รู้ว่าปัจจุบันเทคโนโลยีมันปลอมแปลงสิ่งเหล่านี้ได้ ดังนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจสิ่งที่ป้องกันได้ป้องกันทางตัวคุณเองเนี่ยป้องกันหนึ่งอย่าคุยกับมิจฉาชีพนานพอรู้ว่าเป็นมิจฉาชีพอย่าไปคุยเล่นอย่าไปเพราะว่ามันเอาเสียงเราอะไปแปลงได้จริงๆยิ่งเขามีข้อมูลส่วนตัวเราด้วยเนี่ยเขาอาจจะไปสวมรอยกับธนาคารได้อันเนี้ยต้องอย่าคุยกับมิจฉาชีพนานสองนะครับป้องกันได้ด้วยคุณต้องโหลดแอปเหล่านี้มาใช้แอปธนาคารนะครับผูกกับพวก ไลน์ อะไรเลยนะครับพวกระบบที่มันแจ้งเตือนทุกครั้งว่ามีการเข้าใช้งานมีการโอนเงินเข้าเงินออกตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้ความเคลื่อนไหวทันทีเพราะผมจะใช้เสมอธนาคารก็จะมีข้อมูลด้วยว่าสถานที่ที่เราใช้ ไอ พี ที่เราใช้แอปอยู่ที่ไหนอันเนี้ยมันจะเป็นเกราะป้องกันเราได้จากการที่เราใช้บริการของสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับต้องต้องทดลองใช้ต้องเอามาใช้นะครับ สุดท้ายก็ต้องอยากฝากธนาคารนะครับว่าปัจจุบันมิจฉาชีพมันมีมีวิธีการเหล่านี้จริงๆนะครับให้เพิ่มระบบป้องกันใช้ระบบตรวจจับ ไอ พี ก็ได้ว่าปกติลูกค้าเขาใช้ที่ไหนถ้าอยู่ดีมันไปขึ้นที่อื่นก็มีการบล็อกซึ่งหลายธนาคารทำละเวลาผมไปต่างประเทศอ่ะผมจะโอนเงินบางครั้งผมโดนบล็อกโอนเงินไม่ได้เพราะว่าผมอยู่คนละ location ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเขาก็บล็อกผมซึ่งอันเนี้ยผมว่าดีมากๆนะครับผมก็ต้องโทรไปยืนยันกับธนาคารอาจจะสะดวกน้อยหน่อยแต่ความปลอดภัยมันมากขึ้นนะครับเพราะมันต้อง weight กันระหว่างความปลอดภัยกับความสะดวกสบาย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับใกล้วันแห่งความรักแล้วก็ รักใครชอบใครส่งข้อมูลนี้ให้เขาให้ความรู้กับเขาให้เขาระมัดระวังตัวเองแล้วก็ไม่ตื่นตกใจกลัวจนเกินไปมันจะเป็นประโยชน์กับสังคมในภาพรวมและการสร้างภูมิคุ้มกันร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับถ้ามีอะไรก็ฝากข้อความมาไว้นะครับแล้วก็ส่งหรือเข้ามาที่เพจผมก็ได้ไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอกนะครับเป็นเพจที่ผมทำไว้เพื่อคอยช่วยเหลือประชาชนต่อไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ